Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน มาถึงรถคันนี้ครับ กับ TOYOTA VELOZ ซึ่งปกติแล้วมันคือ MPV
ใช่
ซึ่งสร้างมานั่งเป็นแบบครอบครัวไปกันหลายคน
ใช่ครับ ก็ทุกวันนี้รถในสไตล์แบบนี้นะ
ครับ
ก็ได้รับความนิยมมาก เพราะว่าเป็นรถต้องเรียกว่าถ้าเรานับจำนวนคนนั่งอะ
ครับ
รถประเภทนี้ MPV อย่างที่พี่กันบอกเนี่ย
อ่า อ่า
คือ 7 ที่นั่ง
ครับ
เป็น 7 ที่นั่งที่แบบมาจากโรงงานเลยนะ
ครับ
เบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง
อืม
นะครับ แต่ว่า MPV เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของ ขนาดมิติของตัวรถ
ครับ
นะครับ อาจจะไม่ใช่รถที่ใหญ่มาก
ครับ
นะ MPV ก็เป็นมินินะย่อลงมานะเหมือนรถตู้ย่อพี่กัน
ครับ อา
นะครับ แต่ว่าถ้าใน gen ผม gen พี่กันในยุค 90 เนี่ยเราจะคุ้นชินกับรถแวน
ครับ อา เรียกว่ารถแวนเลย
อันนี้ก็เหมือนรถแวนแหละ
อา
นะฮะ3แถว แต่ว่าเป็นแวนที่หลังคาสูงหน่อยก็จะได้พื้นที่ headroom เหลือๆด้วย
อา
นะครับ แล้วเรามายืนกันอยู่ตรงนี้ สำหรับ Toyota กับคันนี้เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจ เพราะว่า
ครับ
ผมเป็นคนหลงไหลเรื่องเรโทร
อ๋อ
การย้อนยุคดีไซน์การตกแต่งนี่เอาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะ
พาเดินดูเลยอะ
เอาแค่สีก่อน
ครับ
สีนี่ก็ดูไม่ธรรมดาแล้วสำหรับเวลอสคันนี้ในการตกแต่ง
เออ ครับ
นะครับเวลอสก็จริงๆก็เป็นรถเครื่องยนต์เบนซินพื้นฐานนะ1,500 นะ
ครับ
1.5 เบนซินตกแต่งแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการตกแต่งแบบมีคอนเซปต์เขาเรียกว่าเป็น Flex Concept นะ
ครับ
เป็น Veloz ที่มีการตกแต่งแนวใหม่เป็น Freak Dream นะเป็นการตกแต่งที่เรียกว่าให้ความเรโทร
ครับ อืม
ให้อารมณ์ย้อนยุค ให้อารมณ์แบบรถแคมปิ้งให้อารมณ์แบบ
อืม
รถครอบครัวเมื่อกี้พี่กันบอกว่ารถครอบครัวก็คือใช้กันทั้งครอบครัว
ใช่
แต่ว่าครอบครัวเวลาไปไหนอะไปห้างอะไปเบื่อแล้ว
อืม
บางทีอยากจะไปป่าไปเขาไปนี่คุณไปดูที่ล้อก่อนเลย
อา อา ล้อเลยล้อเลย
นะเมื่อกี้พี่กันสงสัยอยู่พี่กันถามผมเฮ้ยคุณต้นนี่มันล้อแม็กหรือเปล่า
เออ มันสวยมากอะ มันล้ออะไรเนี่ยครับ
ใช่เห็นอย่างนี้เงาเงาอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ดูย้อนยุคแบบนี้ไม่ใช่ล้อกระทะนะ
ครับ
เป็นล้อแม็กนะอันนี้ขอบ
ครับ
16 นิ้วเป็น OEM นะครับยางก็เป็นโตโยไท
อืม ครับ
นะครับยางก็เป็นยางแบบยางคันทรีนะเป็นยางออฟโรดเนี่ยดู
ครับ
ลายดอกยางเห็นไหม
อา
เนี่ยเป็นลายข้าวโพดอย่างนี้นะ
อาลุย
สำหรับไปลุยได้เขาเรียกว่า on-road แล้วก็ออฟโรดเบาๆ
ครับอืม
นะไปได้หมดแล้วก็มีการยกตัวถังขึ้นสูงนะครับสีอย่างที่บอกว่าการตกแต่งสีก็เป็นในสไตล์ย้อนยุคสีแบบนี้แบบเหมือนสีครีมวินเทจอะพี่กัน
ครับ ครับ
นะก็ให้อารมณ์แล้วก็ตัดกับนี่ฮะ rack ใส่ของบนหลังคานี่ครับ
อืม เข้าป่าใช่ไหม ต้องมีสัมภาระนะ
ก็เรียกว่าวางของอะไรได้นะน้ำหนัก
ครับ
นะฮะสปอตไลท์เขาก็ใส่มาให้นี่ไฟตรงส่วนของ
อา
rack หลังคาก็มีติดตั้งให้นะเพิ่มความสว่างนะครับ
ครับๆมันเข้าป่าไงป่ามันมืดถูกเปล่า
เข้าป่า
มันมืดมาก มันต้องการดวงไฟสว่างเวลาขับ
นี่ body โดยรวมก็เรียกว่าจับ Veloz มายกให้ดูดี
ครับ
นะโช้คอัพก็เป็นของ Profender
ครับ
นะครับทีนี้มาดู ในเรื่องของด้านท้ายหน่อย
ใช่ ครับมาดูท้ายกัน
ท้ายผมว่าวินเทจนะ ตกแต่ง clean นะครับพวกโลโก้อะไรต่างๆเขาก็จับแต่งสีให้มันเข้ากับรถไปให้เรียบร้อย
เขาเก็บรายละเอียดนะ
ถูกต้อง
เล็กๆน้อยๆนี่เขาไม่ข้ามไม่ปล่อยผ่าน
ต้องครับนี่ภายในก็อย่างที่บอกเนี่ยเป็นเบาะ3แถว
ครับ
นะครับ เป็นเบาะ3แถว นี่ปรับได้นะครับปรับได้สำหรับ
ครับ
Veloz นะแล้วพอดูท้ายรถนี่
ครับ นี่
นะถ้ามาดู ไงฮะ ก็เรียกว่าท้ายก็กว้างนะถ้า ตัวรถมันยาวอยู่แล้วเนี่ยพอปรับมาก็เรื่องของการใช้งานอะไรต่างๆก็สามารถทำได้หลากหลาย
ครับ ครับใส่ของได้เยอะเลยเนี่ย
ใช่แล้วก็เรียกว่าสำหรับคันนี้นะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็น Veloz ที่ตกแต่งคอนเซปต์แบบเข้าป่าได้
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ความสวยงามแบบเรโทรด้วย ก็ ถือว่ามีความน่าสนใจ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางการตกแต่งคอนเซปต์รถที่ทำได้ น่ารักแล้วก็
ครับ
ทำให้ตัว Veloz เองก็ดูมีความน่าใช้
ครับ
มากเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ
ครับก็ผมชอบมากนะคันนี้บอกเลยว่าผมเชียร์เลยเพราะว่าผมชอบอะไรที่เรโทรแบบนี้
ชอบไหม
ชอบเลยและนั่งได้หลายคนนี้โดนเลย
ใช่
ครับผม
แล้วคนที่ชอบรถลุยๆก็น่าจะถูกใจด้วยครับ
ครับ Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน